สวัสดีตอนเช้าวันหยุดนะครับ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ 18 กันยายน 2565 ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับเกษตรวันหยุดภานุ วันนี้ก็จะพามา แนะนำเที่ยวชมนะครับ ตลาดผ้านาข่าจังหวัดอุดรธานีนะครับ ซึ่งเป็นตลาดผ้าที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะครับ แล้วก็เป็นศูนย์รวมผ้าไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้า ย้อมคามนะครับ ผ้าหมี่ขิด ผ้าไหม ผ้ามัดหมี่นะครับ แล้วก็มีผ้าลายขอที่ลายทันสมัยไม่แพ้ใครนะครับ ตลาดผ้านาข่าก็เปิดทุกวันนะครับ เปิดตั้งแต่เวลา 2 โมงเช้านะครับ ถึง 18 นาฬิกานะครับ สถานที่จอดรถก็สะดวกสบายนะครับ ร้านแรกเข้ามาก็จะเป็นร้าน หนังนะครับ เป็น ร้าน กระเป๋าหนังหรือว่าทำหนัง โดยงานแฮนด์เมดนะครับ มีหลายรุ่นนะครับ สามารถสั่งทำได้นะครับ เป็นหนังแท้นะครับ หนังวัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์นะครับ พวงกุญแจ หรือว่ากระเป๋าสะพายนะครับ ทนนะครับ เป็นหนังสวยงามนะครับ สวยงาม ใช้งานได้ดีนะครับ เกษตรวันหยุดภานุก็ซื้อมา 1 อันนะครับ เป็นกระเป๋าโทรศัพท์นะครับ ก็ใช้ถึงปัจจุบันนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นร้านขายผ้านะครับ ผ้าเราก็จะมีทั้งสองฝั่งทางนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นบูธนะครับ ส่วนด้าน ฝั่งขวามือก็จะเป็น บ้านของ พี่น้อง นาข่าเรานะครับ ที่ขายผ้ามาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษนะครับ ลายผ้าไทยก็ถือว่าเป็นผ้าที่ทันสมัยนะครับ การออกแบบทันสมัยวัยรุ่นก็สามารถใส่ได้นะครับ สีสันสวยงามนะครับ มีหลายลวดลายนะครับ สามารถเลือกซื้อได้นะครับ ชอบร้านไหนก็เลือกได้นะครับ แต่ละร้านก็ออกแบบดีไซน์ต่างกันนะครับ แต่ว่าสวยทุกร้านแน่นอนนะครับ สวยทุกร้านแน่นอน สนใจร้านไหนก็ สั่งซื้อได้นะครับ ก็มีร้าน น้องเจนนะครับกำลังไลฟ์สดขายดีทุกวันนะครับ เป็นการขายออนไลน์นะครับ ลายผ้าก็สวยๆนะครับ วัยรุ่น ใส่แล้วไม่เชยไม่แก่นะครับ ไม่แก่ การออกแบบ ของตลาดผ้านาข่าเราก็ถือว่าเป็น ดีไซเนอร์รุ่นใหม่นะครับ ออกแบบที่ทันสมัยสวยงามนะครับ ตัดเข้ารูปนะครับ ใส่แล้วสวยแน่นอนนะครับ สาวๆดูในหุ่นแล้วก็ซื้อไปสวมใส่ได้นะครับ มีไซส์ตาม ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะครับ สวมใส่ลองใส่ได้นะครับ หรือว่าสั่งตัดได้นะครับ สั่งตัดเพราะว่า เรามีช่างฝีมือดีนะครับ ของร้านนะครับ สามารถซื้อแต่ผ้าไปแล้วก็ให้ทางร้านตัดให้ก็ได้นะครับ รับประกันคุณภาพในการตัดสวยงามนะครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านของท่าน ประธานนะครับ ประธานตลาดผ้านะครับ ท่านอาคมนะครับ ก็จะขาย ผ้า ลายสวยงามนะครับ เป็นผ้าไหมผ้ามัดหมี่ผ้าหมี่ขิดนะครับ ผ้าย้อมครามนะครับ การตัดของแต่ละร้านก็ ออกแบบทันสมัยนะครับ ตอนนี้ผ้าลายขอก็กำลังมาแรงนะครับ มาแรง นะครับ ชุดลายขอสวยงามนะครับ สวยงาม สวมใส่สบายด้วยนะครับ ไม่ร้อนนะครับ ผ้าไทยนะครับ สมัยนี้วัยรุ่นหันมาใส่เยอะนะครับ เป็น ลายผ้าพื้นเมืองนะครับ ไม่ว่าจะซื้อฝากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ซื้อฝากพ่อแม่นะครับ พี่น้องเรานะครับ ก็จะมีความประทับใจนะครับ เป็น ในผ้าไทยก็จะมี ความงดงามนะครับของลายผ้านะครับ เป็นผ้าทอมือนะครับ ผ้าทอมือหรือว่าผ้าทอเครื่องก็มีนะครับ เราก็เลือกเอาตามที่เราชอบนะครับ อุปกรณ์แต่งผ้าก็มีนะครับ หลายร้านนะครับ ก็จะมี ลาย ชายผ้าถุงนะครับ หรือว่าอีสานเขาเอ่ยว่าตีนสินนะครับ ไล่ตีนสิน อันนี้ก็ เอาไปเย็บใส่นะครับ เป็นการตกแต่งลายผ้านะครับ ออกแบบที่ทันสมัยนะครับ ดาราช่วงนี้ก็หันมาใส่ผ้าไทยเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้าขาวม้านะครับ เราก็มี หลายไซส์หลายราคาหลายลวดลายนะครับ หลายสีนะครับ สามารถเลือกซื้อได้นะครับ ก็จะมีแบบ ลายผ้าขาวม้าลายผสม แล้วก็มีอีกผ้าขาวม้านะครับ ผ้าฝ้ายนะครับ ผ้าเนื้อนิ่มนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ส่วนผ้าสลงผ้าฝ้ายนะครับ ลายก็สีสันสวยงามนะครับ เริ่มต้นที่100 บาทนะครับ มาดูที่การออกแบบดีไซน์ชุดสุภาพสตรีนะครับ ก็จะตัดแต่ง สไตล์ที่ทันสมัยนะครับ สวยงามทุกร้านนะครับ อันนี้ก็เป็นชุด สตรีนะครับ ซื้อไปฝาก คุณแม่นะครับ สามารถ ไปวัด ใส่ไปวัดใส่ไปงานบุญนะครับ พี่น้องฝั่งลาวเราก็มาซื้อเยอะนะครับ ส่วนร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่ ย้อมเองนะครับ เป็นย้อมแบบธรรมชาตินะครับ ย้อมคามนะครับ อันนี้เป็นผ้า มีขิดนะครับ ใน คำขวัญของเมืองอุดรเราก็เป็นผ้ามีขิดนะครับ เป็นผ้าที่ยาวที่สุดในโลกก็มีนะครับ ก็ถือว่าเป็น เอกลักษณ์นะครับของ ตลาดผ้านาข่าเรานะครับ ดูลวดลายแต่ละลายสวยงามนะครับ ซื้อตัวนี้แล้วก็เสียดายตัวนี้นะครับ ก็ซื้อไปทุกตัวนะครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นของชำบ๊วยนะครับ ของชำบ๊วย พวกผ้าขาวม้านะครับ ทำเป็นของฝากนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามเดินแล้ว มีความสุขนะครับ บรรยากาศเดินสบายนะครับ ไม่ร้อนนะครับ เดินเพลินเลยนะครับ ที่จอดรถก็ กว้างขวางนะครับ อันนี้เป็นผ้า ย้อมคามนะครับ เป็นผ้าย้อมคามแล้วก็เย็บลายนะครับ เย็บมือนะครับ เป็นผ้าออก ทำลายด้วยมือนะครับ ร้านนี้ก็ได้รับรางวัลหลายรางวัลนะครับ นี่ก็เป็นเสื้อลายขอนะครับ ลายขอที่ออกแบบ ทันสมัยนะครับ เกษตรวันหยุดภานุก็ได้มา1ตัวนะครับ ชุดนี้ก็ใส่นะครับใส่เดินแบบ มาดูฝั่งของ ทางร้านของแม่แถวนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นชุดสุภาพสตรีนะครับ วัย รุ่นวัยกลางคนวัย สูงอายุก็ใส่ได้นะครับ สูงอายุใส่แล้วก็ดูสาวขึ้นนะครับ สาวๆใส่แล้วก็สวยนะครับ สีสันสดใสนะครับ มีการขายออนไลน์ด้วยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับท่านใดที่มานะครับ ครับสำหรับวันนี้เราอาจจะเดินไม่ทั่วถึงทุกร้านนะครับเกษตรวันหยุดภานุก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับร้านไหนที่ไปไม่ถึงนะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ได้มีโอกาสนะครับมา รับตำแหน่งใหม่นะครับดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม เทศบาลตำบลนาข่านะครับก็เลยมีโอกาสมาถ่ายทำนะครับตลาดผ้านาข่าของเรานะครับ ก็จะพยายามปรับปรุงพัฒนา ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ให้ทันสมัยนะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันเช่นเคยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ